สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ เราจะมีไพ่ให้คุณได้เลือกทั้งหมด 2 กอง 2 สำรับนะ นี่คือสำรับแรกนะคะสำรับที่ 1 และนี่คือสำรับที่ 2 วันนี้เราจะมาดูกันใน topic ที่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถดูได้หมดนะคะ ยกเว้นคนโสดนะคะ เอาละค่ะให้คุณเนี่ยนึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านคำทำนายกัน เรามาเริ่มฟังคำทำนายกันนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเสมอไปให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เอาละค่ะนึกถึงหน้าเขานะ เรามาเริ่มดูให้กับคนที่เลือกกองนี้กองที่ 1 ก่อนค่ะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้คืออะไร ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อนนะคะ ว่าณเวลานี้คนที่เลือกกองที่ 1 คุณเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ในรูปแบบใด ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Cups หลายๆคนที่เลือกกองที่1เนี่ยเรามองว่าคุณคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้น และในตอนนี้คุณน่าจะกำลังรอการติดต่อจากเขาคนนั้นอยู่ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมันมีความสองจิตสองใจเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกกองที่1ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณทั้งรอการติดต่อจากเขาคนนั้น แล้วก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้น ณเวลาเนี้ยค่ะมันคือการที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือในความสัมพันธ์เลย เขาทำเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องล้อเล่น มันเป็นเรื่องสนุก มันเป็นเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง ทั้งๆที่คุณเนี่ยรักเขามากๆเลยนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Cups คุณรักเขามากๆ คุณรักเขาด้วยใจจริง แต่ณเวลาเนี้ยคุณทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ที่คุณคาดหวังอะมันผิดแผน มันพลิกโผไปจากที่คุณคาดหวังไว้เยอะมาก ตอนนี้สิ่งที่คนที่เลือกกองที่1ทำได้อะคือการภาวนา บางคนเนี่ยเข้าสู่วงการสายมูเพราะเรื่องความรักเลย เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนคุณพยายามหนักมาก แล้วก็ภาวนาหนักมากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาดีขึ้น เพราะว่าในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Wands คุณรู้สึกเหมือนเขามีตัวเลือก และในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็รู้สึกว่าอยากหาตัวเลือกให้กับตัวเองจังเลยเผื่อชีวิตจะดีขึ้น แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสำหรับคนที่เลือกกองที่1ไพ่บอกว่า Seven of Pentacles คือความสัมพันธ์เนี้ยคุณและเขาผ่านอะไรกันมาเยอะมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ติดค้างกัน และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังต้องกลับมาดูแล take care ซึ่งกัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้เรามองว่าสิ่งที่ คุณจะต้องทำณเวลาเนี้ยคือการที่พยายามให้ถึงที่สุดก่อน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาค่อนข้างเผด็จการ แต่ว่าเขาสามารถกลับมารักคุณได้ เขาอาจจะเป็นคนแข็งๆ ไม่แสดงออก ไม่ชอบ present ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าคิดยังไงกับคุณ แต่จริงๆเขาก็มีใจรักคุณอยู่นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องใช้ความอดทน แล้วก็คุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่ยอมเสียสละกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยมากๆ แต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จไหม มันประสบความสำเร็จค่ะ คือเรามองว่าการที่จะได้ความรักครั้งนี้มาเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยความอดทน ความเหนื่อย และความเสียสละของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือไพ่ The Empress ขึ้นมา ให้คุณเนี่ยทำความเข้าใจสมัยว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางสิ่งบางอย่างมันไม่เท่าเทียมกัน ถึงแม้ว่าจะมีความรักให้กัน แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความจำเป็นที่จะต้องเสียสละมากกว่า ให้ฟีลของการเป็นแม่ดูแลลูก เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ ความสัมพันธ์นี้เดินต่อได้ แต่ถ้าหากว่าคุณยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ไม่อาจเดินต่อได้เช่นกันค่ะ นี่คือไพ่สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่เลือกกองที่2คือไพ่สำรับนี้นะ เรามาดูกันค่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คนที่เลือกกองที่2สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบ8ดาบคือการที่ว่าอาจจะมีโมเมนต์ที่ถูกบล็อกเกิดขึ้น หรือไม่ก็คือไม่คุยกัน เขาไม่ยอมคุยกับคุณ และมันก็กลายเป็นการทิ้งปัญหาไว้ให้คุณนะคะ ณ เวลานี้ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมามีการประชดประชันกันด้วยการทำเหมือนกับว่าฉันจะออกไปหาสิ่งใหม่นะ ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่นะ ฉันจะไปมีคนใหม่เกิดขึ้นนะ ซึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยตัวของคนที่เลือกกองที่2เนี่ยอยู่กับความหวาดกลัว อยู่กับความรู้สึกว่าฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยที่มันเข้ากันไม่ได้แล้วก็ไม่คุยกัน มีแต่การระเบิดอารมณ์ใส่กัน แล้วก็มีแต่การประชดประชันซึ่งกันและกัน คุณและเขาเหมือนคู่กัดกันเลยค่ะ คุยกันทีไรมันจะต้องมีการไฟท์มีการทะเลาะ มีการต่อต้านกันเกิดขึ้น สถานการณ์ณเวลาเนี้ยคุณรู้สึกเหมือนเขาเปลี่ยนไป แต่เรามองว่าคุณเป็นพวกนักสู้อ่ะ ชอบบูชอบลุยอยู่แล้ว คุณไม่ได้กลัวการเปลี่ยนไป แต่คุณกลัวการไม่รู้มากกว่า คุณไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดยังไงอยู่ คุณไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไง คุณกลัวว่าคุณจะตั้งรับมันไม่ทัน คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2 ไพ่ The Tower คุณอาจจะต้องลดละในเรื่องของอารมณ์กันลงนิดนึงนะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอะบางคู่รักกันแหละ แต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนระเบิดลง คือค่อนข้างรุนแรงทั้งในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความฉุนเฉียวในเรื่องของการปะทะกัน คือใช้คำพูดค่อนข้างแรง บางทีเนี่ยทั้งคู่อาจจะมองว่าฉันพูดตรงๆนะทำอะไรตรงไปตรงมา แต่มันกลายเป็นการรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าปล่อยผ่านซะบ้างค่ะ บางคนเนี่ยคือเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ บางคนเป็นคู่เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ว่าไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันมีแต่การอยากเอาชนะกัน ไพ่เลยบอกว่า The Fool คุณปล่อยวางซะบ้างค่ะ บางทีเนี่ย บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชหรือว่าไปวิ่งไล่ตาม บางครั้งการปล่อยผ่านไปบ้าง มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ณ เวลาเนี้ยที่ความสัมพันธ์มันเกิดการขัดแย้งเนี่ย มันเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามองมุมต่างกัน แล้วก็เรามองว่าทั้งคู่คาดหวังในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะมากเกินไป คาดหวังให้อีกฝ่ายเป็นในแบบที่เราต้องการ แล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย มันเกิดการไม่พึงพอใจหรือว่าเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น แล้วเกิดเป็นการระเบิดอารมณ์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่า ถ้าคุณอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ คุณต้องอารมณ์เย็นกันมากขึ้น และเท่าที่ดูแล้วก็คือต้องยอมแพ้กันให้ได้ค่ะ ความรักไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแข่งขันหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งเอาชนะ แต่ว่าเรามองว่าไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยยอมที่จะเมตตาซึ่งกันและกันนะคะ เพราะความสัมพันธ์เนี่ยรักกันแต่ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจกันคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ให้ลองดาวในเรื่องของอารมณ์ลงนิดหนึ่งเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยวางอย่าจ้ำจี้จ้ำไชมากเกินไปนะ บางทีการตามติดไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ แต่มันอาจจะเป็นการระเบิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนาย Pick a deck ใน topic ที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้สำหรับวันนี้bye bye ค่ะ